สวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Sexy Girly Shop จะมา สาธิตวิธีใส่หูแมวรุ่นที่ใส่ได้ถึงสามแบบนะคะ มันหูแมวรุ่นนี้จะมีหลายสีให้เลือก นอกจากสีพวกนี้แล้วเรายังมีสีอื่นๆ เช่นสีเทา สีขาว สีดำ สีแดง มีให้เลือกมากมายนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าสามแบบนี้ใส่ยังไงได้บ้างนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ในเซ็ตจะมีมาแบบนี้ ก็คือมีหูมาให้สองอัน แล้วก็มีเป็น ที่คาดผมมาให้หนึ่งอันนะคะ ที่ตัวหูเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีกิ๊บป๊อกแป๊กอยู่อย่างนี้ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าใส่ยังไงได้บ้าง นี่ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นหูใส่ด้านหน้า โดยการนำกิ๊บตรงนี้ติดเข้าไปกับหูเลย ด้านหน้าติดติดเข้าไปกับผมค่ะ ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ก็เราก็จะเห็นเป็นหูตั้งนะคะ หรือแบบที่สองเรานำกิ๊บตัวนี้เหมือนกัน ติดเฉียงแบบนี้ ก็จะได้หู เป็นหูแมวแบบนี้ น่ารักน่ารักนะคะ แล้วแบบที่สามคือ นำตัวนี้มาเป็นตัวที่คาดผม แล้วก็ดึงจุกตรงนี้ออก จุกตรงนี้มันจะดีอย่างหนึ่งคือ มันจะช่วยไม่ให้ เอ่อตัวนี้ไปเกี่ยวกับหูเรานะคะ ไปขูดกับหน้าเราอะไร ลูกค้าจะได้ไม่ต้องเจ็บ อ่า นี้นะคะ ดึงออก ดึงกิ๊บออก แล้วก็สวมนี้ไปเลย ข้างนี้ก็เช่นกันค่ะ ดึงกิ๊บออก แล้วนำตัวนี้สวมเข้าไปแบบนี้ได้เลย นะคะ แล้วก็นำจุกนี้มาปิด ค่ะ แค่นี้เองง่ายๆนะคะ หูแมวตรงนี้ข้อดีของเขาก็คือเราสามารถจะใส่เป็นหูตก หรือว่าใส่เป็นหูตั้งก็ได้ เดี๋ยว พานางแบบมาก่อน นี่ นะคะ ใส่เป็นตั้ง หรือใส่เป็นตก ก็สามารถทำได้ นะคะ ถ้าเกิดอยากให้หูเขาดูแบบว่าดูมีมิติมากขึ้น ง่ายๆค่ะ แค่ดันตรงนี้เข้าไปนิดนึง จัดทรงนิดนึง หูก็จะเป็นหูแบบมีมิติแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ น่ารักมากเลย ฉะนั้นสาวๆอยากได้ก็ กดสั่งซื้อเข้ามาเลย ที่ ร้าน Sexy Girly Shop นะคะ ไอ จี ก็ชื่อเดียวกับร้านเลย คือเสิร์ชคำว่า Sexy Girly ก็จะเจอพวกเราแล้วค่ะ อืม โอเค วันนี้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ